อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาแต่เงิน เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อทำงานแล้วจากไป สวัสดีค่ะ พี่ฝนปันสุขปันอาชีพพอดแคสต์นะคะ วันนี้ค่ะพี่ฝนก็มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ คนเราค่ะมีช่วงชีวิตหลักๆอยู่3ช่วง ช่วงแรกคือช่วงค้นหาชีวิต ช่วงหาอาชีพหาสิ่งที่เราชอบ ช่วงที่2คือช่วงสร้างชีวิต ช่วงที่3คือช่วงใช้ชีวิต แล้วคุณถ้าเกิดว่าให้คุณเลือกคุณอยากมีช่วงไหนยาวๆคะ ระหว่างช่วงค้นหาชีวิต ช่วงสร้างชีวิต แล้วก็ช่วงใช้ชีวิต ถ้าคุณอยากมีช่วงใช้ชีวิตยาวที่สุด ฉะนั้นคุณต้องสร้างชีวิตให้เร็วๆ นี่เป็นเหตุผลค่ะว่าเราจะต้องเลือกอาชีพไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ เพราะว่าชีวิตของคนเราไม่ได้มีเวลาเหลือให้ลองผิดบ่อยๆ เพราะถ้าเกิดว่าเราลองผิดบ่อยๆ ชีวิตคุณก็จะมีแต่สร้างชีวิตไปเรื่อยๆ จนไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตนั่นเอง ไม่มีเวลาที่จะ enjoy life หากคุณฟังถึงตรงนี้แล้วต้องการที่จะมีรายได้เสริมความมั่นคงให้กับครอบครัวอีกหนึ่งช่องทาง สามารถติดต่อพี่ฝนได้เลยนะคะ ฝนยินดีแบ่งปันอาชีพให้กับคุณค่ะ